สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโรสค่ะวันนี้ โอ้โห มาด้วยความชุ่มฉ่ำเลยตั้งแต่เช้าเลย ตอนนี้อยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้า BTS นะคะ แถวสนามกีฬา วันนี้ฝนตกหนักมากค่ะ ตั้งแต่เช้า ตอนนี้เมื่อกี้ลงมาก็ จะซาหน่อยนึงก็ตกอีก ตอนนี้ก็คือรอเรียกแท็กซี่นะคะ เพราะว่ามอไซค์ไปไม่ได้เลย ถ้าเรียกมอไซค์คือแบบเปียกค่ะ ไปไม่ได้ อันนี้ก็ตอนนี้อยู่ที่สนามกีฬาค่ะ ยังอยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้าสนามกีฬาฝนก็ตกมากนะคะ ตกหนักเลย นะคะ อันนี้ยังกางร่มอยู่ โชคดีที่มีร่มมาหน่อยนึง แต่เสื้อกันฝนไม่ได้เอามา นี่ค่ะ มืดเลยค่ะทุกคน ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นสถานี รถไฟ เดี๋ยวจะมีรถขึ้นไป จะถอยไปเทียบไหม วันนี้ฝนตกหนักมาก ก็ต่างจังหวัดก็เมื่อวานตกค่ะ แล้ววันนี้ก็ ลากมาจนถึงกรุงเทพ อันนี้เพิ่งกลางเดือนกุมภาเท่านั้นนะคะ อากาศบ้านเราแปรปรวนมากค่ะ ปีนี้ อันนี้ไม่มีรถเลยนะคะ ไม่สามารถไปไหนได้เลย เพราะว่าถ้าเดินไปก็ไกลมากค่ะ ถ้าเดินไปที่ทำงานก็ไม่ทันค่ะ คือไกลมาก ถ้าจะตากฝนไปก็ไม่ไหว เพราะฝนตกหนักมาก พายุมาก เป็นแบบตกเหมือนพายุเลยค่ะ แต่โชคดีที่ไม่มีลม ค่ะ นี่ก็เป็นรถเมล์ค่ะ รถเมล์สาย 73 มาจากปากคลองตลาด ตรงนี้ก็เป็น ที่จอด รถเมล์ เป็นป้ายรถเมล์ ฟ้าร้อง นะคะ ก็ยูโรทูค่ะ ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ไม่มีมาเลย เนี่ยค่ะ ถ้าฝนตกหนัก แถวนี้จะไม่มีรถเลยค่ะ เหมือนจะหยุดแต่ไม่หยุดนะคะ มีรถธรรมดามา มีรถเมล์ธรรมดามา เดี๋ยวมาดูว่าเป็นสายอะไร สาย15สาย15อันนี้ไปวัดพระแก้วได้ไปสนามหลวงได้ จริงๆไปได้แต่ว่าก็ไม่ถึงที่ทำงานอยู่ดีที่ทำงานไม่มีรถเมล์ผ่านค่ะ อันนี้508 508นี่ก็ ไป วัดพระแก้วได้เหมือนกันไปวัดโพ อ๋อเขามายืนดักหน้าเราแล้วเขาเอาไปก่อน ก็มองเห็นก่อนเรา เพราะว่าจะเรียกแท็กซี่เหมือนกันนะคะแต่เมื่อกี้เขาได้ไปก่อนไม่เป็นไร เป็นผู้หญิงต้องสตรอง อันนี้สาย73ค่ะ โอ้เสียงฟ้าร้อง ถ้ามีแท็กซี่ผ่านมาโบกให้ด้วยค่ะ หนักมากค่ะทุกคนหนักจริงๆ ยังไม่มีแท็กซี่ผ่านมาค่ะนานๆจะผ่านมาสักทีหนึ่ง เดี๋ยวถ้าแท็กซี่มาเราก็ ไปทำงานได้แต่ตอนนี้ก็รออยู่ ยืนเรียกแท็กซี่มาเกือบ10 นาทีแล้วค่ะ ก็ยังมีรถ วิ่งปกติ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถส่วนตัวค่ะ ไอ้สามล้อก็เปียกนะคะ แท็กซี่ก็ไม่ว่าง รถเมล์มาได้นะแต่แบบเราไปไม่ได้ เพราะไม่ผ่านที่ทำงานเรา รถเมล์เยอะค่ะ ดูว่าจะมีแท็กซี่ผ่านมาไหม โอเคค่ะ ยิ่งสายยิ่งตกค่ะ ฝั่งนู้นรถเริ่มติดแล้วค่ะ ฝั่งที่จะไปสยาม รถเริ่มเยอะ ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีรถค่ะ แต่ฝั่งที่ไปสยามมีนะคะ เริ่มมีรถแล้ว โห ฝนตก ไม่มีรถไปทำงานเลยค่ะ แท็กซี่มาแล้วค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ